สวัสดีค่ะ ในนามวัดมหาสุวรรณ คณะจิตอาสา ชุมชน คณะครูโรงเรียนวัดมหาสุวรรณ วันครู สองพันห้าร้อยสี่ ขอกราบขอบพระคุณ โรงครัวเคลื่อนที่เจ้าคุณน้อย วัดอินทรวิหาร บางขุนพรหม โดยกองทุนบุญนิธิ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสี ร่วมกับทีมจิตอาสา อปพร เขตพระนคร ลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดสุโขทัยด้วยภารกิจสำคัญ คือประกอบอาหารสดใหม่เพื่อแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับภัยพิบัติจากน้ำท่วมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น จึงร่วมด้วยช่วยกันทำได้เท่าที่ไหว เราคนไทยไม่ทิ้งกันในยามเกิดวิกฤตความเดือดร้อนของประชาชน ถือเป็นพลังน้ำใจเคลื่อนที่ที่สะท้อนถึงความเมตตาและความรักความสามัคคีที่ไม่ทอดทิ้งกันในยามยากลำบาก ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของโรงครัวเคลื่อนที่เจ้าคุณน้อยวัดอินทรวิหารบางขุนพรหมกรุงเทพเป็นอย่างสูงค่ะ
พระไม่ทิ้งประชาชนในยามเดือดร้อน วัดอินทรวิหารบางขุนพรหมกรุงเทพจัดโรงครัวเคลื่อนที่เจ้าคุณน้อย ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดน่านและสุโขทัย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทุนบุญนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โต วัดอินทรวิหาร พระอารามหลวง บางขุนพรหมกรุงเทพนคร ร่วมกับทีมจิตอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน อพปร กรุงเทพมหานคร จัดตั้งโรงครัวเคลื่อนที่เจ้าคุณน้อย ในจังหวัดน่านและจังหวัดสุโขทัย ประกอบอาหารแจกจ่ายช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่เดือดร้อน และเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยมีพระโสภณธรรมวงศ์ด็อกเตอร์เจ้าคุณน้อย เจ้าวัดวัดอินทรวิหาร พระอารามหลวงกรุงเทพเป็นประธาน ส่งทีมงานลงพื้นที่ร่วมกับทีมจิตอาสาสมัครอพปร กรุงเทพมหานคร และจิตอาสาในพื้นที่จังหวัดน่านและสุโขทัย สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ร่วมกันประกอบอาหารสดใหม่พร้อมออกแจกจ่ายให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยมีจิตอาสาจากหลายภาคส่วนร่วมแรงร่วมใจภายใต้แนวคิด ร่วมด้วยช่วยกันทำได้เท่าที่ไหวขอให้ทุกท่านปลอดภัย ทั้งนี้ครัวเคลื่อนที่เจ้าคุณน้อยถือเป็นพลังน้ำใจเคลื่อนที่ที่สะท้อนถึงความเมตตาและการไม่ทอดทิ้งกันในยามยากลำบากของพระสงฆ์ประชาชน ร่วมกันใช้วิกฤตเป็นโอกาสเสริมสร้างความสามัคคี ขณะนี้ได้ดำเนินการตั้งโรงครัวเคลื่อนที่เจ้าคุณน้อยที่วัดคูหาสวรรค์จังหวัดสุโขทัย ได้รับความร่วมมือร่วมใจจากจิตอาสาชาวสุโขทัยและหน่วยราชการท้องถิ่นเป็นอย่างดียิ่ง การจัดโรงครัวเคลื่อนที่ในครั้งนี้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เป้าหมายที่สองยุติความหิวโหยบรรเทาความมั่นคงทางอาหาร และยกระดับโภชนาการ ตั้งแต่การเข้าถึงอาหารปลอดภัยและมีโภชนาการครับ
ชีวิตในโลกนี้ล้วนต่างศักดิ์ศรีกันเหลือเกิน
ยิ่งรวยยิ่งเจริญ นั่งยืนเดินบนกองเงินทอง
จนก็จนดักดานแม้เศษอาหารไม่มีใส่ท้อง
ตาสองตาเมื่อมองหัวใจล่ำร้องขอความเมตตา ความอดอยากอย่างสงบ เราค้นพบในถิ่นกันดาร
ภาคเหนือภาคอีสานบ้านพี่น้องไทยนั่นนา
ข้าวเหลือและเกลือมีโปรดอารีมีเมตตา
เด็กน้อยด้อยเดียงสาไร้เสื้อผ้าอาหารกินเศร้า